สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ศูนย์การเรียนรู้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับสำนักวิทยาบริการนะคะ ก็ประกอบไปด้วย หก ชั้นด้วยกันค่ะ แต่ละชั้นจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามพวกเราเข้ามาชมได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าสำนักวิทยาบริการค่ะ หากนักศึกษาท่านใดนะคะ ต้องการเข้าสำนักวิทยาบริการ เพียงแค่ใช้บัตรนักศึกษาสแกนเข้าไปก็จะเข้าสำนักวิทยาบริการได้แล้วค่ะ
และสำหรับบุคคลภายนอกนะครับ ก็จะจ่ายค่าธรรมเนียม สิบ บาทนะครับ พร้อมลงชื่อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยครับ
Preview. Preview. Preview.
สำหรับบริเวณชั้นหนึ่งของสำนักวิทยาบริการ ก็จะมีบริการเกี่ยวกับวารสาร หนังสือพิมพ์ จุลสาร ห้องวิทยานิพนธ์ และบริการถ่ายเอกสารครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมกับเทศกาลและเพื่อให้นักศึกษามีส่วนร่วม ซึ่งเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ในหัวข้อที่ว่ารักนี้มีแต่ให้ค่ะ
Preview.
Audio Jungle.
นอกจากสำนักวิทยาบริการจะมีบริการให้ความรู้แล้ว ทางสำนักวิทยาบริการยังมีมุมกาแฟเพื่อบริการขนมเครื่องดื่มให้กับนักศึกษา และผู้เข้าใช้บริการอีกด้วยค่ะ
สำหรับชั้นสองนะครับ ก็จะมีหมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบเก้า ก็จะมีหนังสือเบ็ดเตล็ดความรู้ทั่วไป ปรัชญาศาสนา สังคม และนอกจากนี้นะครับ ก็จะมีมุมมินิ ที ซี ดี ซี นั่นก็คือศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบด้วยครับ
ค่ะ นอกจากชั้นสองนะคะ จะมีหนังสือให้บริการแก่ผู้ใช้บริการมากมาย ชั้นสองยังมีให้บริการยืมคืนหนังสืออีกด้วยค่ะ และห้องสมุดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีระบบ โอ แพ็ค สำหรับสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศภายในห้องสมุดแห่งนี้ค่ะ เพียงเราแค่กรอกชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง คำสำคัญลงไป ก็จะได้ทรัพยากรสารสนเทศที่เราต้องการแบบนี้แล้วค่ะ เมื่อได้เลขรหัสหนังสือแล้ว เราก็ไปหาหนังสือกันเลยค่ะ และเราเราก็ได้หนังสือที่เราต้องการมาแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราจะไปยืมหนังสือนี้กันนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับการยืมต้องมีบัตรนักศึกษาประจำตัวอยู่ด้วยเสมอค่ะ สำหรับชั้น สาม นะคะ ก็จะมีบริการหนังสือหมวดตั้งตั้งแต่หมวด สามร้อยเจ็ดสิบ ถึง หกร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ซึ่งจะมีหนังสือนะคะ ก็คือหนังสือทางด้านการศึกษา ภาษา วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีห้องหนังสือธรรมะ และมุมคุณธรรมอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีห้องเรียนสำหรับการเรียนการสอนอีกด้วยครับ
สำหรับชั้น สี่ นะคะ ก็จะเป็นหมวดก็จะมีหมวดตั้งแต่ หกร้อยสี่สิบ จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับทางด้านมหกรรม บัญชี การตลาด และศิลปกรรมค่ะ
และนอกจากนี้นะครับก็จะมีหนังสือวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีด้วยครับ
ค่ะ นอกจากมีหนังสือให้บริการแล้วสำหรับชั้น สี่ นะคะ ก็ยังมีห้องสำหรับให้อาจารย์ค้นคว้า และก็อ่านหนังสืออีกด้วยค่ะ สำหรับชั้น ห้า นะคะ ก็จะเป็นหนังสือหมวดภาษาอังกฤษตั้งแต่หมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
นอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ก็จะมีผลงานทางวิชาการของอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา บริบทชุมชน กองทุนหมู่บ้าน และห้องฝึกปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
สำหรับชั้น หก นะคะ ก็จะเป็นบริการสื่อโสตทัศนวัสดุที่ทันสมัยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเปิดบริการทุกวัน แต่จะไม่อนุญาตให้นักศึกษายืมสื่อโสตทัศนวัสดุออกภายนอกห้องสมุดค่ะ
และนอกจากนี้นะครับก็จะมีห้องประชุมห้องสำหรับการเรียนการสอนอีกด้วยครับ ตามพวกเราเข้ามาชมกันเลยครับ
สำหรับบริการสื่อโสตทัศนวัสดุนะคะ เพียงแค่ผู้ใช้บริการกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มการใช้โสตทัศนวัสดุนะคะ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่พร้อมกับบัตรนักศึกษาเพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้สื่อโสตทัศนวัสดุออกมารับชมกันแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการยืมสื่อโสตทัศนวัสดุกันค่ะ
เราก็ได้สื่อโสตทัศนวัสดุมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปให้เจ้าหน้าที่ อย่าลืมบัตรนักศึกษาด้วยนะครับ ได้มาแล้วครับ ไปชมกันเลยครับ
เชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาใช้บริการภายในสำนักวิทยาบริการแห่งนี้ เพราะที่นี่มีทรัพยากรสารสนเทศที่หลากหลาย และครอบคลุมกับทุกหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเปิดสอนอีกด้วยค่ะ
และสิ่งที่ไม่ควรนำเข้ามาในสำนักวิทยาบริการนะครับ นั่นก็คืออาหารและเครื่องดื่ม และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย และควรนำบัตรนักศึกษามาด้วยนะครับ